ตอนเข้ามาใครเจอใครคนแรกเล่าแบบโมเมนต์เจอกันผมมัไม่ได้อะไรเขาเนะไม่ถูงว่าผมเคยเห็นเขาตั้งแต่ตอนเป็นพกกี้แล้วหนุ่มหน้าใสใสพกี้อะไรเงี้ยแน่นอนครับผมรักแรกของสาวพูดได้ไหมว่ามันอินไซด์ไหมบ่าโอ้ยไม่มีอะไรเสียแล้วใครวพิมพ์มะสุผิอเมกาไม่มีเนี่ยทาวิสกอต ตอนเรียนคลาสแอคติ้งด้วยกันรอบแรกพี่นันแบบนี่แหวนแบบแหวนเต็มมือแล้วก็ฟีลแบบเฮ้ยครูบอกว่าอ่ะให้ขยับร่างกายยังไงก็ได้ตามใจคุณเขาก็ขยับตามใจพี่นันนี่โชว์เก่งแบบมีแบบเต็ะเต้นเบบนี้ก็ได้เต้นเห็นหน้าคุณแล้วรู้สึกแบบถูกฉลองอะไรไม่อะเฮ้ยเฮ้ยวแล้วคนอื่นอ่ะแล้วแลคนผมที่นั่งอยู่ตรงนี้อะครับไม่ใช่ ที่คนข้างข,างขวาถ้าผมเป็นการคุยครั้งแรกผมมาถามทุกคนว่าโอ้ไม่ได้แน่เลยว่ะพี่ผมว่าอยู่ผมอยู่คุบเจ็ดแน่เลยว่ะผมว่าเออพี่ก็ไม่ชวนแล้วพี่จะได้นี่นี่จริงจริงไม่ไม่ได้ใจไม่ได้ใจเพราะนั่ไม่ได้ใจเออไม่ไน่แล้วใครจะได้เรื่องนี้มันจะหมดเวลาเลย ไม่ได้ครอ mm ิน n f a t o ที่เอามาวันนี้ใหม่ใหม่มากๆใหม่มากๆอนม่ีหมาม่กามากทีให่เเกาี่ใหเก่ี่เกี่เก่าี่ใหมเกีเกี่มเเีเกีเขเีี้ีวเขมดเย